โคตรชอบเลยเนี่ย
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์ ที่ลงวันจันทร์ โอเคไหมผมย้ายที่ไปไปมามาเนี่ยก็จากชัยภูมิมาบุรีรัมย์บ้าง จากบุรีรัมย์ไปชัยภูมิบ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ อะไรที่มีอยู่ในสต็อกก็เลยเอาลงไปก่อนเนี่ยเข็มขัดสั้น The Unexpected เนี่ย ก็เลยมาลงวันนี้แทน โอเค มันจะคาดไม่ถึงขนาดไหนปะ Double Price
Pencil edition. Let's find out.
โอ้โหเสียงดังเสียงดังเสียง
That's a good start on the wood.
ดัง
Doesn't quite make it.
โอ เค
Let me go ahead and finish drilling for you, buddy.
เอาดินสอเจาะไม้นะครับ เสียงค่อนข้างดังครับ อ่ะ คลิปเกือบสองนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรีให้แล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มันจะเป็นยังไงนะครับ ทะลุถึงข้างล่างแล้วตอนนี้ โอ้โห เสียงเสียง ควันขึ้นเงียบไฟจะไหม้หรือเปล่า ไม่ใช่
Whoa! Wait a minute, what? Bro. Bro, ain't no way. Ain't no way. Whoa, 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 whoa. Oh my god, the pencil lead drilled all the way through the wood. Dude, you don't know what content you were missing out on. All you had to do is keep drilling.
ไส้ดินสอมันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่นะ ไส้ดินสอคือถ่านคือคาร์บอน คาร์บอนมันน่าจะทนความร้อนได้มากนะครับ วิทยาศาสตร์เต็มหัวเลยกูทีนี้ อืม ใครอธิบายได้นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ <laughs> ทักโอวอชักเยอร์ โอเค ชายล่ำสามสี่คนนะครับ อือหือ กับสิงโตตัวเดียว ผมว่าก็ไม่น่าใช่นะ องศาเชือกมันไม่ตรงอ่ะ มันอาจจะติดก็ได้นี่ครับ อืม ก็เลยสู้สิงโตไม่ได้
Okay, so I'm twenty years old and I've never met anybody else that's able to do this.
อื ม
Um, it's kind of hard to explain, so I'm just gonna show you.
โอเค เธอ คิดว่า ไม่ค่อยมีคนจะทำแบบเธอได้นะครับ ยากที่จะอธิบายเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้ว
So basically, look at my cat socks, pretty cool. But I can bend both my These backwards, and I can take it to the side and bend it over as well with both of them. Ooh, that crack felt nice.
แค่ สี่สิบห้า องศาผมยังไปไม่ถึงเลยนะครับ <laughs> ผมไปได้แค่นี้เองเนี่ย โอเค โอเค ทาเลนต์เนี่ยครับ ความสามารถพิเศษ
I train flight attendants. Here's what you do if a passenger touches your butt.
อือ อ่าฮะ ถ้ามีคนจับตูดนะครับต้องทำยังไง
Don't punch them, or do. You'll probably get away with it. Instead, though, grip both headrests directly behind them.
ห้ามห้ามต่อย เขานะครับ อ้าวจับ
Lock eye contact, screech like a bat. They will not touch you again.
แล้วเขาก็จะไม่จับตูดคุณอีกเลย โอเค ทำแบบนี้ใครๆก็ไม่อยากยุ่งด้วยหรอกนะ เอ่อ โอเค อันนี้แชทเพื่อนผมส่งมาให้เนี่ย ผมก็เลยงงๆ <laughs> กดเปิดดูซะเลยเนี่ย หืม ราคา ยี่สิบ เหรียญ หกร้อย เลยเหรอเดี๋ยวใช่ไหม ยี่สิบ ยี่สิบคูณสามสิบ อืม ไม่รู้ค่าเงินบาทตอนนี้เท่าไหร่นะครับ น้ำแข็งมึงเกินครึ่งแก้วอยู่ หลอกลวงผู้บริโภคนะแบบเนี้ย โอเค อ่า แกะลบที่อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ อ๋อ ผมเก็ตละ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง แล้วก็ไปวางไว้หน้าบ้าน อืม มียูทูบเบอร์ทำคลิปแบบนี้แล้วนะครับ คือบ้านเขามักจะโดนขโมยของที่มาส่งแบบนี้แหละ สุดท้ายเขาเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ใส่ลงไปในกล่อง แล้วก็ให้ขโมยมาขโมยไป เยี่ยม
You play Yu-Gi-Oh!
อืม คุณเล่นการ์ดยู กิไหม
Hit my line.
Ha! That looks like a trap! I'll go ahead and summon my Jinzo so I can protect my virginity for another turn.
<laughs> โอเค
Brat.
อือหือ
Thor.
อืม มาทุกตัวรู้นะครับ
Tag Tag.
ว่าตัวเองอยู่ห้องไหน เออ เก่งว่ะ
Buttercup.
อือฮะ เดี๋ยวนะ
Come on in, Hercules.
โอ้ชื่อเฮอร์คิวลิสด้วยตะกี้
Ginger.
Ginger นี่แปลว่าขิง
Going right to her style, Ginger Snap. Come on in, Hercules.
อ่าเฮอร์คิวลิสไม่ยอม เข้า
Come on, big boy. Mom, the door's not open enough.
อ๋อประตูกว้างไม่พอ เออมึงก็ ฉลาดเกินมาเนาะ
Come on in, Hercules. We got Herc.
เออเออ
<laughs>
มีม้าลายด้วยเหรอ
Zoe. And Miley. Good girls. Come on in, Jojo, Miley.
มันเข็มขัดสั้นตรงที่มันมีม้าลายนี่แหละมั้ง หรือเปล่าเนี่ยใครคิดยังไงคอมเมนต์ อืมอาจจะเคยดูแล้วแฮะ อ่าสังเกตปลาดีๆนะครับ <laughs> คนละอันกับที่ผมเคยดูนะครับผมคิดว่าจะมีคนเดินมานะครับถือตะกร้าตะกร้าช้อปปิ้งอ่ะแล้วปลามันโดดเข้าตะกร้าพอดีอันนี้ไม่ใช่ เจ๊เจ้าของร้านมาฟรีคิกนะครับเปี้ยง กลับที่เดิม โฆษณาแชมพู อือหือไม่มีทริคกล้องนะครับ <laughs> โอเคโอเคโอเคไม่แบ่งแยกเพศนะครับ คนสุดท้ายนี่หล่อเลยเนี่ย
Karen's in a pissy mood tonight because I wanted to snuggle with Stanley. Stop.
ตัวอะไรสักอย่าง
It's not.
โอโอเค นกกระจอกเทศเหรอ ใช่ไหม
Karen.
ไม่น่าจะใช่นก นกอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแปลกมากนกอะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับแต่ขนสวย <laughs> เข้าใจว่าหวังดีนะครับแต่มึงรุนแรงไปไหมเนี่ย <laughs> เพื่อนที่ดีนี่ครับเพื่อนที่ดี ดีเกินไปก็ไม่ดีนะแบบเนี้ย ได้ไหม ได้ไหม ได้แหละ ได้ อือหือ โอเค ขุด สวนหลังบ้านนะเงี้ยก็ไปเจอ อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วมันคือ โอเค โอเค <laughs> เออ มันคือถังที่ไว้ให้รถสสมาดูดเนี่ยสสนี่ก็ ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนเนี่ย สูบซ่วม เยี่ยม Headshot โอเค เขาจับไว้ได้นะครับ ฮึบพับ Next the Piping Level โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับ เจ โอ้ลืมบอกฮะ ถ้ามาอยู่สตูที่บุรีรัมย์นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ Food of the Day วันนี้เป็นกุ้งแพซึ่งไม่ ไม่ค่อยแพ้สักเท่าไหร่นะครับ ใครดูตอนกลางคืนนะครับ ดีใจด้วยเซเว่นยังเปิด ไปจริงละ